หัวจรวด lh112 ครับเพื่อนๆ วันนี้ทำความสูง 4 นิ้วด้วยชุดยกคอม้าของเรา handmade นะครับ ความสูง 4 นิ้วนะครับ ขนาดยางคันนี้ได้เป็น 235/75 R15 นะครับผม ล้อได้เป็น 15 คูณ 8 ลบ 5 ครับเพื่อนๆนะ ก็จะเต็มๆ แล้วก็ match กับความสูงระดับนี้ เลยนะครับเพื่อนๆ ดูมิติรอบๆตัวรถนะครับ อีกหนึ่งผลงานดีเยี่ยมที่ทีม handmade จัดให้นะครับผม feeling ขับขี่ดีเยี่ยมตั้งศูนย์ง่ายนะครับผม ชุดยกคอม้าของเรารับประกันถึง 10 ปีนะครับเพื่อนๆ นี่มิติรอบๆตัวรถกันนิดนึง วันนี้นายแบบของผมอยู่ต่างจังหวัดครับไปเยี่ยมตากับยายอ่ะ เพื่อนๆชมเนื้องานกันเลยครับ นี่ นะครับ ชุดยกคอม้าขนาดความสูง 4 นิ้วนะครับ เป็น นะครับ งานทุกอย่างจับประกอบอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงแก้ไขรถเลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ เหล็กหนามากนะครับ ชุดหน้าก็จะประมาณนี้ ปีกนกเดิมก็ยังรองรับนะครับผม นี่ครับ ชุดนี้ยัง ดีเยี่ยมเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูชุดหลัง ชุดหลังได้อะไรบ้างครับ ชุดหลังก็ จะเป็นชุดย้ายแหนบนะครับ นี่ใส่เข้าไปอะแดปเตอร์เพลากลาง นะครับตัวนี้ สวยองศาดีเยี่ยม ยกองศา แหนบอีกนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ แจ๋วๆเลย ผลงานคุณภาพอีกหนึ่งผลงานครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณครับ